กูได้เป็นฮินาตะดีกว่าไม่นี่เฮ้ยซาสเกะ
ของกูนี่
เดี๋ยวเขาเหงา
ของกูเอาตาไฟมาอ่ะไอตาไฟ
ซาสเกะ
Fortnite Battle Pass. I just shit out my ass. Booted up my PC, 'cause I need to get that Fortnite Battle Pass.
เมียว
ซาสเกะมีซาสเกะกาละมายังไม่เคยดู Naruto เลยครับไม่รู้ใคร
กูก็ไม่เคยดู
แค่รู้ว่า skin สวย
กูดูอยู่เนี่ยกูดูอยู่ไม่กี่ตอนเนี่ยแล้วกูก็ขี้เกียจดู
มันยาวเออวันพีซสั้นกว่าเยอะเลย
เออเหรอ
โอเหล
วันพีซแค่1023ตอนเอง
เออสั้นจริง
ตัวเท่าไหร่โอ้โห500เนี่ย
นี่ก็ช็อตจังเลยไม่มึงเนี่ย
เดี๋ยวหน้าไอ้เหี้ยไมค์มันกากก็อย่างนี้แหละ
<laughs> มีของฮิวไหม
กูมีสเปรย์อยู่มึงอยู่ไหน
โอ้โหคนม้าไม่เป็นไรเดี๋ยวกูโดนฮิวอะกูตาย
กินแจก
โอ้แตกตาย
เอา
ไอแอกแจก
<laughs> ไอ้ยายหลอกข้าเมื่อกี้
ไอแอกแจก
กูรอดเนี่ย เยี่ยมข้าหนึ่ง อ้าว
แอกตูเย่
ระเบิด
กูกำลังเติมก่อนอยู่
วุดหมดเลยได้ไงวะ
เฮียอะไรเนี่ยพายุพัดมาหากูสัส
โอ้โหโชคกูมาเฉย อ้าว อ้าว ตายเลย
เจอคนหลอยเก่งกว่าอย่างเงี้ยแหละ
ตาย
ฝนตกว่ะที่บ้านกูฝนตก
โอ้โหกูรอดได้ไง
กูฝนตก
เอ้า
เนี่ย
เอ้า กูรอดได้ไง แอบก่อนดิสิ กูรอดได้ไงวะ เหลือหนึ่งไอ้เหี้ย เลือดกูเหลือหนึ่ง
เฮียอะไรเนี่ยเฮียอะไรตรงนี้เนี่ย
ว้า จำสแกร์สัส เยี่ยม
เฮียอะไรตรงนี้เนี่ย
อีก2คิวกูเต้นแล้ว
แตก กูฆ่าทีมสุดท้าย
เยี่ยม number one victory royale
เป็นไงล่ะ เฮ้ยเหี้ยหมา
หมากัดเลยเชฟ
แม่งเดินขึ้นบันไดมาหาเลยอะเฮ้ยหมามึงฉลาดแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ย
จริง
หมาวิ่งขึ้นบันไดได้
ใช่
แล้วแม่งวิ่งขึ้นบันไดมาเลย เมื่อก่อนขึ้นไม่ได้เว้ย
หมาฉลาด
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเชฟตกใจอ่ะ
เฮ้ยหมา
ถุงมือธานอสอะเชฟ
เฮ้ยขออันนั้นของดี
กูก็ขอให้สัตว์อยากได้
มันทำอะไรได้วะ
ขอไอ้นี่
ฟูช็อตกัน
แลกกะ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 อ่ะสเปซเซียน
เธอสเปซกูมีอีก4 อันอะ <laughs> มาไอ้เหี้ยหน่วยเสบียงไอ้สัตว์กูมีสเปซ 8 อันไอ้เหี้ย
ไป กูเป็น assassin ของจริงเลยว่ะแม่ง
เฮียกูอยากได้ถุงมือนะไอ้สัตว์
assassin โหดว่ะ
เอ็ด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  assassin แท้จริงไอ้เหี้ย เดี๋ยวลงพุ่มหญ้าไอ้เชฟ
ระเบิดตุ้มตาย
ใครมา
กูตายว่ะหลอดไหนพลเสบียงช่วยด้วย
มือเดียมา
พลเสบียงช่วยด้วย
เยี่ยมได้เดียมาม่วง
โอ้ไอ้เหี้ย มาแล้วครับหน่วย support มาแล้วครับ
เยี่ยม
ตายดูเสบียงกูตายเหี้ย
มีคนปล้นดีมากูไปไอ้เหี้ยเมื่อกี้
กูไง <laughs> ขอเดียมาม่วงหน่อยจ้า <laughs> ไอ้เหี้ยกูเข้ามาฆ่าคนในบ้านแม่งไงแบบ กูไม่มีปั๊ม
assassin แม่งของ
ไอ้เหี้ยนี่ก็ช็อตจังเลยเว้ยไหม
shotgun อ่ะ ตีตีตี
กูไม่ขอโทษ
not sorry not sorry
กูชักรำคาญคนวิวแล้วแบบกูจะวิ่งไปแม่งก็วิวอัดหน้ากูกูจะขึ้นไปข้างบนแม่งก็วิวทับกูไอ้เหี้ย
อ้าย
ไอ้เหี้ยแม่งปิงไอ้สัตว์
ฮ่า
เว้ย
ตรงนี้มีนะระวัง
แม่งปิงแล้วมันแบบกูยิงโดนด้วยแต่มันไม่รับ damage ไอ้เหี้ยโมโหเลย ไอ้ควย
ฮ่าเดียมาเดียฝีมือเดียมากูกลับมา
เน็ตกากแล้วไอ้เหี้ยแม่งมันเน็ตกากแล้วคือแบบพวกกูเน็ตกากแล้วคือแบบกูตายแต่ไอ้เหี้ยนี่เน็ตกากแล้วแม่ง
ฝีมือเดียมากูกลับมาแล้วเอื้อ
เกมดีคุณภาพดีจริง
ตาย อ้า
โอ้โห damage โดนตัวแต่เนี่ยมึงดูไอ้ตัวเหลืองไอ้อะคนลุมกันทั้ง
กูฆ่ามันได้ไงวะ
4-5 ตัวยังเอามันไม่ลงอะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม้กูหมดแล้วเดี๋ยวต้องไปตัด
มึงปิงแต่มึงยังเล่นให้กูปวดหัวเนี่ยไอ้เหี้ย คือปิงแล้วแบบโอ้ไอ้เหี้ย
กล้วยฆ่ากล้วย กล้วย เยี่ยม
อู
ไป้อ้าวคิวสุดท้ายไอ้เหี้ยแม่งอยากได้คลิป
อะไรวะ
replay ไว้ไอ้เหี้ยหมดนี้แม่งมันเอาคลิป replay ไม่ได้แม่งแบบกระสุนโดนแบบไม่รู้จะพูดยังไงเลยเต็มเต็มเลยอ่ะไอ้แบบ
เต็มหน้าแต่แม่งก็ไม่ตาย
มาคิดเลยเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอห์นวิก
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้
กูมีจอห์น
จอห์นวิก
หลอดมึงกด
วิกว่ะ
replay มึงกด ready สักที
เฮ้ยเพื่อนกูมีจอห์นวิกว่ะ
เย็ดเข้จอห์นวิกไอ้เหี้ย
กูพูดได้ไง อื้อหือ จากไหนวะ
เก่งมากกูหนีกูเอาตัวรอด
จะเอ๋
ไอ้นี่ support man support ไอ้พลเสบียงพลเสบียงพลเสบียง
ไม่มี ระเบียงกูไม่มี
กูจะตายแล้วพลเสบียง
กูไม่มียา
คนเก่ง
เฮ้ย
พูดไม่ทันจบเลยไอ้เหี้ย
ตาม
ไอ้หวยเอ้ย ใครเป็นสีฟ้าวะไม่ช่วยกูไอ้เหี้ย ไอ้จอห์นวิกเออ
จอห์นวิก อื้อหือปืนกูหายไปเลยวะกูน่าจะโยนทิ้งเลย ฮ่า
เอ้าไอ้เหี้ยโดนด้วย
เฮ้ยเมื่อกี้ช็อตดีว่ะ
เฮ้ย โดนเฉย
เมื่อกี้กูช็อตดีมากเลยว่ะไอ้
มา หาฆ่า
What the fuck is going on ไอ้สัตว์กูไม่รู้อะไรเกิดขึ้นบ้าง
ค่ะ กา
โอ้โห ชนะก่อนอีกไม่ใช่กูได้4 kill เลยเมื่อมี skin วันพีซมาวะนามิกูซื้อแน่
เป็กไง วันพีช มาตัวเดียว
อาคุโยเมโกอาลุคัตตุเม
โอเคอัตซึเม เฮ้ยปั๊มชกันเยี่ยม
วันพี อาคนาเอโม อีมา
โอ้ย SMG ม่วงเยี่ยม
โอ
ได้ของเดียวคราวนี้
นี่คือยังไงตามเนื้อเรื่องของนั่นเลยคือยังไง
มีคนอยู่ตรงนั้น ตาย
เอา
โอ้
เข้าหัวเสร็จภายในแป๊บเดียวไอ้เหี้ย ไอ้เชฟฆ่า
กูวิ่งขี่หมูไปยิงมาเลยอะ เอาดี
ฆ่าหัวเสร็จภายในแป๊บเดียวไอ้สัสกูเพิ่งรับเมื่อกี้ไอ้เหี้ย แม่งตายเลย
รับปุ๊บเสร็จปั๊บเลยไอ้เหี้ย
ไปหากล้วยละ
โลทุกตัวตึกนั้นโลทุกตัวเลยกูยิงไปอะ
อยู่ไหนกันจ๊ะ
โดนเผา <laughs> โดนไฟไหม้ตายเหี้ย
เอาไอ้เหี้ยไม่ยอมเผาตายไอ้สัตว์ จะมาฆ่าแม่งซะหน่อยเชฟ
ไฟ โดนไฟเผาตายกูยี่ไปเลย
ไอ้เหี้ยอดฆ่าแม่งเลย
อันนี้มันธรรมดาเหรอไอ้เหี้ย airdrop ในวงแบบเนี้ย
โอ้โห ไอหมดใน airdrop ลงเยอะเว้ยก่อน
คือมันธรรมดาเหรอ
มีของอะไรดีๆเนี่ย มีของอะไรดีๆในนี้ไหมเจอคนเฮียแม่งเต้นอยู่ไอ้สัตว์
อะไรอะ
ไอ้เหี้ย
กูได้ Barrett ม่วงจาก airdrop มาเนี่ย
สวย ยังไงแอกแม่งโคตรสวย
ดับด้วย
ตุ่ม
ยิงกระดอกให้ลงมาเลย
เหี้ยอะไรเนี่ย Barrett สองกระบอกไอ้ที่ Barrett ใครอยากได้
อ๋อเดี๋ยวสองกระบอกเลยจ้ะสีม่วงเลยฮะ
กูมีกระบอกหนึ่งแล้วเนี่ยถ้ากูหยิบมาไปก็มีสองกระบอกเลยอะ
โดนสปอตไปดิมึงไอ้เหี้ย
อย่าเอาเดียมามากกว่า
มึงจะโดนโถมด้วย คนที่เห็นสปอต
มีรถ แล้วก็มีคน
มาแล้ว
อาซิสว่าอาซิส
ไป ตาย
โอ้เชฟรอ
เฮ้ยรถระเบิด
ปึ๊บ เฮ้ยเชฟระวังข้างหน้า
เฮ้ยไม่โดดได้ไงวะ ไม่โดดได้ไงวะ
อันนั้นไม่ใช่เพื่อนไอ้สัตว์ เมื่อคนข้างหน้าเป็นเพื่อนนั่นแหละ
เมื่อกี้ไม่โดดได้ไงวะ
เอาเดี๋ยว
มันเอาเลเซอร์ยิงกู สวย
<laughs>
มาอีกแล้วหลัง สวย
เยี่ยมครบ10 คิวแล้ว11
ดีเว้ย
เชียร์ไอ้รอนระวังหลัง
ดีแล้วกูดีแล้วกูดีแล้ว
เหยียบคำแล้ว กล้วยมาเนี่ย เยี่ยม
เอาไอ้เหี้ย
รถโอเคเพื่อนด้วยว่ะ กูว่าบินหนีได้ทำไมกูไม่บินวะ
ตัวกระตุกนั่นไอ้แก้วไอ้ตัวที่มันกระตุกนั่นไอ้แก้ว
ตัวที่มัน
เอามัน
กูจะ20 คิวแล้วอีกนิดเดียว
ตาย
อีกนิดเดียวกูจะ20 คิวแล้วไม่เพื่อนอย่าเพิ่งฆ่า มา
กูได้กูฆ่าตัวเห้ลืองได้
โอ ลาดกูไอ้เหี้ยเชฟไอ้เชฟลาดกูไอ้สัส
ไอ้เหี้ย กูฆ่าตัวเหลืองได้ไม่รู้ความแค้นส่วนตัวกับไอ้ตัวนั้นโดยเฉพาะ
กูส่วนตัวมึงอะเทปกูแม่งซุ่มสไนอยู่ระยะไกลอะ
ซุ่มสนายเออเล่นเป็นกาละฆ่าคนเยอะดีวะเล่นต่อยวะ
มันศึกบัวหนึ่งหนึ่งทำไมต้องขี้เสือกด้วยวะ
ใครไม่ชอบยิงกูเนี่ยอย่าให้รู้นะ
กระสุนกูจะหมดกูจะได้ตีกูจะหมด
เฮ้ยกระสุนอะไรนะ
โอ้ วันนี้ละกู เก็บไปเฮี้ยนั้นไม่ทันเลยสัส
ตายแล้วแม่งมาวีไป
และ สัตว์นี่
เอามันปิงไงไอ้เหี้ยมันลอยกลางอากาศอ่ะ ไอ้เหี้ยมันยิงกูแบบไอ้เหี้ยมึงเข้าใจว่ามันค้างอยู่กลางอากาศแล้วมันยิงกูตายอ่ะ
หลอดเยี่ยมมาก
โอ้ยเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ย
ไม่ตายเนาะไอ้นี่ เออ เยี่ยม number one victory แล้ว
Victory
ล้อเลียน